สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือ 2 กับโอ๋ตอนเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวมือ 2 เอาไว้ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับให้เพื่อนๆได้กดติดตามกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือ 2 กับโอ๋ตอนเดียวในคันต่อไปนะครับวันนี้นะครับโอ๋ตอนเดียวจะพามาชมรถกระบะตอนเดียวมือ 2 ราคาแสนกว่าบาทนะครับ ยี่ห้ออีซูซุนะครับคันนี้จะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับสภาพเป็นอย่างไรจะพาไปชมกันเลยนะครับผมครับกลับมาชมกันนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือ 2 ที่ขายดีที่สุดในขณะนี้นะครับกับอีซูซุตอนเดียว ดีแม็กซ์ ปี 2005 นะครับปี 05 นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับพวงมาลัย power ตัวนี้รถสวยสภาพดีนะครับท่านใดสนใจอยู่นะครับราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจอยู่ให้ดูคันนี้เลยนะครับเพราะว่า รุ่นนี้นะครับมาเร็วและไปเร็วมากๆเลยสำหรับ ดีแม็กซ์ นะครับแสนกว่าบาท ลูกค้านะครับท่านใดมี งบประมาณพร้อมนะครับสำหรับคันนี้แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับมาชมกันได้เลยที่ร้านโอ๋ตอนเดียวนะครับร้านโอ๋ตอนเดียวตั้งอยู่ใกล้กับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ มาชมรถกันได้นะครับ คันนี้ ก็เพิ่งเข้ามานะครับก็เลยทำ รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือ2 อีซูซุดีแม็กซ์ กับโอ๋ตอนเดียวนะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะฮะ ลองชมนะครับ สวยเบาะยังสวยอยู่นะครับสภาพเดิมๆจากลูกค้าเลยนะครับ ก็ถือว่ารักษาสภาพได้ดีมากนะครับ สวยงามนะครับ วิทยุ ครบทุกอย่างพร้อมนะครับ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับคันนี้เป็น 2,500 ซีซี เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ เน้นเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้รถสวยสภาพดีนะครับ เพจเดิม นะครับ โครงสร้างเดิมๆเลยท่านใดสนใจนะครับ มาชมที่ร้านได้เลยร้านโอ๋ตอนเดียวตั้งอยู่ใกล้กับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับติดกับถนนใหญ่นะครับ โทรหาโอได้ที่เบอร์ 086-406-2700 นะครับ 086-406-2700 นะครับ ครับสำหรับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ อีซูซุดีแม็กซ์ ปี 05 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีพวงมาลัย power นะแท้โรงงานเลยนะครับ คันนี้อยู่ที่ 179,000 บาทนะครับท่านใดสนใจมาทดลองขับนะครับได้เลยที่ร้านโอ๋ตอนเดียวนะครับ ถูกใจก็ลดราคากันได้นะครับมาต่อรองราคาได้ที่รถเลยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะ ขอดูภาพเพิ่มเติมนะครับก็โทรมาหาโอได้นะครับแอดไลน์กันนะครับบันทึกเบอร์โอไว้ 086-406-2700 นะครับ 086-406-2700 ก็จะ ขึ้นไลน์แล้วก็ทักมาหาโอได้นะครับ รถสวยนะครับเสริมแหนบลงเล่มแล้วด้วยนะครับ ทุกอย่างพร้อมการใช้งานเลยนะครับ นะครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองกับโอ๋ตอนเดียวนะครับ ถ้าจะไม่พลาดการรีวิวคันต่อไปนะครับขอให้ท่านกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับโอ๋ตอนเดียวด้วยนะครับโอ๋ตอนเดียวตั้งอยู่ใกล้กับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีอยู่ในตลาดรถยนต์บางบัวทอง289นะครับอยู่ล็อกที่แถว2รองจากพี่รอง289นะครับด้านหน้าจะเป็นรถตู้เยอะๆนะครับผมจะอยู่ล็อกที่2นะครับถัดจากพี่รอง289นะครับติดถนนใหญ่340เลยนะครับท่านใดมาไม่ถูกโทรหาโอได้ที่เบอร์ 086-406-2700 นะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวครั้งนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ